สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเค้กไข่ซึ่งมีส่วนผสมแค่ 5 อย่างนะคะ เอาสูตรง่ายๆมาฝากกันค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ไข่ไก่เบอร์ 3 เราจะใช้ 4 ฟองค่ะ ตอกลงในโถปั่นเลยนะคะ เราจะใช้โถปั่นเป็นตัวปั่นไข่แล้วก็น้ำตาลทรายอีก 3 ช้อนค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มเป็น 4 ช้อนได้นะคะ ใช้เวลาปั่นไม่มากนะคะ แค่พอให้ไข่กับน้ำตาลละลายดีแล้วก็มีความข้นเล็กน้อยก็พอค่ะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ใส่กลิ่นวานิลา 1 ฝา ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ได้ค่ะ ใส่แป้งเค้ก 4 ช้อน แล้วก็ผงฟูอีกนิดหน่อยนะคะ ร่อนลงผสมกันได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะปั่นเบาๆอีกเล็กน้อยนะคะ แค่พอให้แป้งเข้ากันดีค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าว 4 ช้อน ปั่นอีกรอบหนึ่งนะคะ จะได้เนื้อแป้งประมาณนี้ค่ะ ไม่ข้นจนเกินไปนะคะ สูตรนี้เราจะได้ 4 ถ้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีพิมพ์ขนมแบบไหนก็ให้ใช้ตามที่เรามีเลยค่ะ เราจะแบ่งแป้งออก 1 ช้อน แล้วก็ผสมสีน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ถ้าไม่มีสีน้ำตาลก็ใช้ผงโกโก้ได้นะคะ ผสมเสร็จแล้วใส่ถุงบีบลูกเล็กไว้เลยค่ะ เทแป้งใส่พิมพ์นะคะ วันนี้เราจะอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน เราไม่จำเป็นต้องวอร์มเตาอบก่อนนะคะ พอเทแป้งใส่พิมพ์หมดแล้วนะคะ เราก็มาแต่งหน้ากัน สำหรับการแต่งหน้าเค้กก็แล้วแต่เราชอบแบบไหนก็วาดลวดลายได้เลยนะคะ จะทำแบบในคลิปก็ได้ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วเราจะนำเข้าหม้อทอด ใช้ไฟ 155 องศา อบนาน 15 นาทีนะคะ สุกแล้วค่ะ เค้กไข่เราหน้าตาน่ากินมากๆเลยนะคะ สูตรนี้เพื่อนๆทำง่ายๆเลยค่ะ เนื้อเค้กจะมีความนุ่มฟู เนื้อไม่แห้งนะคะ กินแล้วจะไม่ฝืดคอค่ะ เนื้อเนียนสวยน่ากินมากๆเลยนะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องผสมแป้งแต่มีโถปั่นก็ลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ